สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการคนมีองค์วันนี้เสนอตอน
คนมีองค์ กว่าร่างทรงบางคนจะเข้าใจเรื่องการช่วยคนนะก็อายุก็มากซะแล้วนะ ก็ตามที่พูดนะครับนะ ติดต่อดูดวงนะ ตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ ก็อันนี้เป็นเรื่องจริงครับนะ กว่าร่างทรงบางคนเนี่ยจะเข้าใจเรื่องการช่วยคนอายุก็มากซะแล้ว อายุมากในที่นี้ก็คืออายุแบบ หกสิบเจ็ดสิบแล้วอะบางทีด้วยความไม่เข้าใจด้วยอะไรหลายๆอย่าง ทำให้เนื้อหาของการช่วยคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็ ทำอะไรลำบากจริงๆครับนะ เพราะบางทีเนี่ย ก็บางทีก็แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ บางคนก็โทรมาหาพวกเราเนี่ยก็หวังจะอวดครูบาอาจารย์ตัวเอง ผมก็เฉยนะ เพราะว่าผมรู้ว่าครูบาคนที่เป็นครูบาอาจารย์แต่ละคนนะเขาไม่รู้เรื่องหรอก นะ บางคนเขาก็ทำได้จริง บางคนเนี่ยเขาก็อยากทำได้ บางคนเขาก็ อยากประกาศศักดาว่าฉันน่ะมีตัวตนในโลก อะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไปเรื่อย
หมายถึงอาจารย์เหรอ
อืม ก็ประกาศอาจารย์ตัวเองอาจารย์ของเขาเนี่ยรู้ทุกอย่าง รู้ทุกสรรพสิ่งนะ ผมก็เลยทำใจมานานแล้วเรื่องพวกนี้
<sighs> แต่ไม่รู้ว่ารับขันแล้วเป็นเทพองค์ไหน
อืม เนี่ยแหละคือปัญหานะ มีเยอะครับ
บอกว่าครูเก่งแต่ว่าครูไม่รู้ว่าเทพองค์ไหน พอเรารู้เราบอกให้ก็
อืม ก็ไม่ฟัง
อืม
คือพยายามจะดื้อ
มาแบบมาแบบอวดดีกับเรา
อืม
บอกว่าตัวเองเนี่ย โอ้แล้วมาดูถูกเราอีก
อืม
โอ้ใช่เรื่องเหรอ
ผมเลยเฉยๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนที่ไม่ไม่ฟัง
ผู้ ผู้ดีมีค่ะนะ
อืม อืม
สถุนก็เยอะนะ อืม
อืม ที่เราจะบอกไว้อย่างหนึ่ง เราตรวจองค์ตรวจเทพเป็นอาชีพก็จริง แต่ว่าถ้าไม่ได้บูชาครูเราหรือไม่ได้เข้ามาในไลน์หรือไม่ได้แบบจ่ายค่าครูเราเราก็ไม่ดูนะ
อืม ล่าสุดอาจารย์ท็อปเจอ
จารย์โอ้ก็เจอ
มาทักแล้วก็บอกว่า
อืม
เออดูให้หน่อย ต้องเอารูปไหมอะไรอย่างนี้ไม่ถามเรื่องค่าครูเลยพอบอกมีค่าครูทำเป็นอาชีพเขาบอกว่า
อืม
โอ้นึกว่าดูฟรีแล้วก็เขาลำบากมากเขาอะไรนะโดนโกงตลอดเลยมีแต่เสียเงินอะไรแบบเนี้ยแล้วก็
ไม่มันไม่เกี่ยวกับเราอ่ะ
มีคนทักมีคนทักว่าเขามีองค์ตั้งแต่เด็กเลยนู้นนี่นั่น
ก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา
เล่าทำไม เล่าทำไม
คือ ก็เล่าไปก็เท่านั้นนะ
ค่าครูไม่จ่าย อืม
คือผมบอกแล้วว่าครูผมสอนผมไว้ว่า ถ้าเขาไม่ได้บูชาครูเรา อย่าไปยุ่งกับเรื่องของเขาหรืออย่าไปแขว่งเท้าหาเสี้ยนนะ มันไม่มีประโยชน์
ขนาดนั่งแท็กซี่เราเราคุยกันเรื่องตรวจองค์ตรวจเทพว่าไอ้คนนี้มาแอดเป็นเพื่อนนะเขาเผื่อมาตรวจองค์ตรวจเทพกับเราไหมเราคุยคุยไป แท็กซี่บอกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่านี่ก็บล็อกเลย ไม่ถามแท็กซี่ด้วยนะแล้วแท็กซี่ก็ถามอีกว่าตรวจองค์เทพเป็นด้วยเหรอ
อืม
ตรวจให้ผมหน่อยสิผมมีองค์อะไร
อืม
ทันทีโอ้นี้แท็กซี่แบบ
พอพอแล้วโออาจารย์โอเอ้ยนะ
สุดๆรำคาญมากเลยอ่ะ มันมายุ่งอะไรกับเรา
ที่ผมพูด ที่ผมพูดก็คือว่าผมพูดจากประสบการณ์จริงก็คือว่าแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ย คิดว่าผมเนี่ย เอ่อ ตรวจองค์เปล่าๆ ผมบอกว่านะ ผมดูดวงเป็นอาชีพ และตรวจองค์เป็นอาชีพ คำว่าอาชีพหมายถึงเป็นความรู้เฉพาะที่สามารถทำมาหากินได้ และสามารถที่จะดำรงอยู่ได้นะอาชีพ เพราะฉะนั้นน่ะ ใครเข้ามาถามผมแล้วบอกว่าจะให้ผมดูเลย ผมไม่ดูเลยนะ เพราะว่าเรื่องของผมอะคำว่าอาชีพเนี่ยมีความหมายกับผมตรงที่ว่า ผมมีหน้าที่ประกอบเป็นอาชีพครับ ไม่ ไม่ใช่แบบว่ามา มา มาทำอะไรเป็นเล่น ถ้าคุณชอบของเล่น คุณก็จะไปดูแบบของเล่นนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ของจริง คุณก็ต้องดูระดับมืออาชีพ
แบบเนี้ยไม่บอกในแชทหรอกนะเพราะว่าไม่อยากทะเลาะด้วย
อืม อืม บล็อกทิ้งหมด
อืม
นะ เพราะมันรำคาญจริงๆ มันมีเยอะครับนะที่เข้ามา
ไม่ต้องมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นคุณจะพูดอะไรก็พูดไปเราก็บล็อกอย่างเดียว
มันไม่ใช่หน้าที่เราอะ คือคุณต้องเข้าใจคำหนึ่ง ถ้าคุณมีอาชีพ สมมุติคุณขายลูกชิ้น บอกว่าขอกินลูกชิ้นหน่อยนะ โดยไม่ต้องจ่ายเงินได้ไหม นะเออ
ขอขอกินน่ะหิวมากเลยกินสักสิบไม้อ่ะ
เออ
ขอทำทานให้หน่อยได้ไหม
เออ
ถ้าเขาเต็มใจให้เขาใจบุญจริงๆเขาอาจจะให้แต่ถ้าเกิดเจ้าไหนอะที่มันทำแล้วแบบเฮ้ยลูกมันก็เล็กอะเมียมันก็ท้องอะเข้าใจว่า
อืม เออเออ
มันมีความจำเป็นที่แบบว่ามันขายเพื่อเอาเงินไปซื้ออะไรของมันให้ลูกให้เมียมันนึกออกไหม
อืมอืม
อย่างเราเนี่ยค่ะอาจารย์โอ้เนี่ยมีค่ารักษาพยาบาลนะ ยอมรับว่าทุกวันเนี้ย
อืม ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมาก มากจริงๆอืม
เยอะจริงๆค่ะแล้วก็ดูเป็นอาชีพไม่ได้ดูแบบ
ไม่ได้มานั่งดูแบบเด็กเล่น ไม่ใช่เด็กอมมือ
อ่าแล้วนี้ตอนนี้ของเราเนี่ยพูดเรื่องอะไรคะ
ร่างกว่าร่างทรง
กว่าร่างทรงบางคนจะเข้าใจเรื่องการช่วยคนก็อายุมากกว่าร่างทรงจะเข้าใจเรื่องการช่วยคนก็อายุมาก
คือ ในที่นี้ก็คือว่ามีร่างทรงหลายๆคนที่เข้ามาตรวจกับเรา
บางคน
แล้วก็บอกว่าอาจารย์ เอ่อ เดี๋ยวหนูมารับขันนะ เสร็จแล้วก็หายหัวไป
ถึงขนาดว่าพรุ่งนี้เจอกันค่ะอาจารย์ขนาดนี้เลยนะพูดสองรอบผิด
อืม อืม
ผิดนะทั้งสองรอบเลย
อืม เสร็จแล้วผมพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าอะไรรู้ไหม คืออายุแก่ ถามถามว่าแก่ไปทุกวันไหม แก่ทุกวัน การที่เราแก่ทุกวันเนี่ย แก่แล้วเราถ้าเรามี มีคุณค่ากับสังคมมันก็ดี เพราะคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่อะไรเอง ผมก็บอกได้แค่เพียงว่าเวลาคุณมั่งมี มีเงินมีทองอ่ะ คุณก็ไม่พร้อมจะรับ แต่ผมบอกให้วันไหนที่น้ำตาร่วง ผมบอกเลยนะ มนุษย์เราอ่ะ ขึ้นอ่ะ ขึ้นไม่ ขึ้นไม่ถึงร้อยปี แล้วก็ลงไม่ถึงร้อยปี แต่ว่าเวลาขึ้นอ่ะ ถ้าคุณไม่ ไม่เก็บเขาเรียกว่าสวรรค์สมบัติเอาไว้ เก็บสวรรค์สมบัติในที่นี้คือการรับพานหรือรับขันเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ ไม่มุ่งหน้าเข้ามาเก็บเอาไว้ สุดท้ายแล้วอ่ะ พอวันเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรืองมันผ่านไปอ่ะ มันก็จบลงที่ว่าตัวเองก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน มีแต่ความแก่ มีแต่ความลำบาก แล้วก็ ไม่มีเทพยดาองค์ไหนเขาช่วยเหลือเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ช่วยเขาตั้งแต่แรก เพราะว่าไม่มีสัจจะนะอันนี้เรื่องจริง
เรื่องนี้เราพูดทุกวันเลยอาจารย์ครับเดี๋ยวบางคนจะเบื่อ
ไม่คืออันนี้อันนี้พูดพูดพูดจากสัตว์จริงเพราะว่าหลายครั้งอะที่ผมเห็นร่างแบบเคยมีตำหนักมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าเขาไม่ยอมรับหรือเขาบางทีเขาขันทิ้งแล้วสุดท้ายมันก็มีเรื่องตรงไหนรู้ไหมมันมีเรื่องตรงที่ว่ากลับมาอีกทีหนึ่งก็คือหมดตัวไปแล้วอะแล้วเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงบางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าผมเลิกเป็นร่างทรงแล้วผมออกบวชไปแล้ว จริงๆร่างทรงเป็นแล้วเลิกไม่ได้ขนาดหนีหนีไปบวชแล้วบางทียังเลิกไม่ได้เลยก็มีผมพูดเลยนะ
อืมอืม
มันเป็นเรื่องจริงอืม นะสวัสดีนะปาล์มนะเออ นะก็ที่พูดให้ฟังในที่นี้ก็เพราะว่ามันเป็นความจริง หลายๆคนน่ะพอพูดกับเราเสร็จก็หายไปพูดเราเสร็จก็หายไปผมว่าดีใจ ดีใจ
ดีใจเพราะ
เพราะว่าคนที่จะทำงานแล้วสร้างชื่อแบบท่านได้อะ ต้อง
จะไม่ใช่คนแบบนี้ค่ะ
ต้องพิเศษ
อืม
และต้องทำงานได้จริง และต้องจิตจิตใจแน่วแน่
ถ้า ถ้าเห็นท่าแท้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผิดสัจจะเนี่ยก็ไม่ควรจะมาเป็นแล้วใช่ไหม
อืม
อืม เอาไว้สำหรับเป็นที่ยืนของคนที่มีสัจจะแล้วก็จิตใจดีจริงๆแล้วกันนะคะ
อืม ใช่เพราะว่าที่ยืนน่ะผมบอกเลยนะ ที่ยืนของคนที่นับถือเทพจริงๆอ่ะ หนึ่ง ผู้ที่ศรัทธาจริงอย่างพวกเราเนี่ยดูอย่าง
ศรัทธาจริง
ดูอย่างอาจารย์โอ้เนี่ยเอาหุ่นรูปปั้นมาวางผมเอารูปปั้นมาวางเนี่ย บางคนก็มองว่าเฮ้ยเอาหุ่นมาวางทำไมเอาของมาวางทำไมผมพูดขึ้นมาคำนึง
วางวางจนคนมาถามแล้วราคาเท่าไหร่อยากได้นะ
อืม แต่พอเอาจริงๆก็ไม่ซื้ออ่าพูดตรงๆนะเออ
ไม่ใช่ไม่ให้อ่ะ องค์นี้ไม่มีอีกแล้วนะท็อป
ไม่มีอีกแล้วก็หมดแล้วนะ
มีคนมาถามด้วยล่ะแต่เราเอาอีกองค์หนึ่งให้เขาดู
อืม
เขาก็ไม่เอาเขาจะเอาอันเนี้ย
คือ คือผมพูดเลยนะ ว่าตั้งแต่วันแรกอะที่มาทำหน้าที่ตรงเนี้ย ผมมีสัจจะกับท่านมาตลอดผมพูดคำคำหนึ่งกับท่านว่าถ้าท่านเอาลูกหลานดีๆมาให้ผมผมก็จะไม่ทิ้งลูกหลานดีๆของผมแต่ว่าถ้าผมเจอแบบโฉดผมก็ต้องโฉดตามไปด้วยโฉดตามนี่ก็หมายถึงว่าแบบเมื่อเมื่อคืนนี่มาถึงโทรมาโทรมาบอกไหนดูตรวจองค์ตรวจเทพไม่ใช่เหรอบอกงี้ก็ใช่
โทรเลยเหรอ
ก็เออก็โทรเข้ามาไงแล้วบอกนัดนัดเป็นเวลาบอกผมนัดเป็นเวลาเข้ามาในไลน์ครับมีค่าครูครับเขาพูดกับผมว่าเขาเขาสักพักหนึ่งเขาก็แบบเหมือนบางอ้อแล้วเขาก็ไม่แบบ คือโทรเข้ามาแต่ละคนแต่ละคนนะนะก็
มันดีๆมันก็มี
มีไอ้มีมีก็มีแต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง
อันนี้บ่นถึงคนที่เป็นอย่างเงี้ย
เออมีเยอะมีเยอะ
อืม
แล้วอาจารย์วันนี้อาจารย์โอก็ยังเจอนะก็เข้ามาเนี่ย
ก็ก็บล็อกไปแล้วอาจารย์ท็อปบอกให้บล็อกก็บล็อกอ่ะ
ผมก็บล็อกไปแล้วเมื่อคืนนี้คือถามว่าทำไมผมทำรายการพวกนี้ผมพูดขึ้นมาคำหนึ่งผมทำเป็นอาชีพ
แล้วแล้วเขาบอกว่าเห็นใน YouTube นึกว่าฟรีบ้าไปแล้ว
นะคือ เหมือนเหมือนเหมือนกับคุณขายไส้กรอกขายลูกชิ้นหรือขายอะไรหรือขายของอ่ะถ้ามีคนเดินเข้ามาบอกว่าเนี่ย เนี่ยของชิ้นเนี้ยฟรีไหมบอกงี้อ่า
เนี่ยตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะแล้วแล้วแล้วไปวัดกับความฟรีเหรอ
เออ เออไม่ผม
เออ
ผมบอกเลยว่าบางบางเพจอ่ะเขาดูอยู่ที่ห้าพันก็มีนะมีมีมีคนมาบอกเราหมื่นก็มี
อืม ใช่ มีคนมีคนมาบอกเรา
นะแต่เราอ่ะดูอยู่ที่แค่นี้แต่ก็ยังยังยังเจอแบบเขาเรียกว่ากากจริงๆไม่รู้จะพูดไม่พูดไม่ถูกพูดไม่ออกบอกไม่ถูก
คือคือจะให้แลกกับเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วแล้วแบบไม่ได้เงินแล้วทำให้ฟรีเนี่ยแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ไม่ได้เนี่ย
อืม ไม่ผมบอกได้เลยว่าครูผมสอนไว้ตั้งแต่แรกว่า
จ้ะ
อะไรก็ตามถ้าเขาไม่ได้บูชาครูเราอย่าเข้าไปยุ่งกับเขามันไม่เกี่ยวกับเรานะ
อืม
เออถ้าในเมื่อมันไม่เกี่ยวกับเราเราก็ไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปยุ่งผมบอกคำนึงนะเหมือนกับคนนะกำลังลงนรกอ่ะคุณจะยอมลงไปในนรกแล้วไปไปเอาเขาขึ้นมาหรือเปล่าแล้วแล้วตัวคุณลงไปแทนเขาเอาไหม
เนี่ยวันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยแล้วนั่งแท็กซี่แล้วเล่าให้ฟังก็
อืม
เราก็คุยกันเองใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วเขาได้ยินว่าตรวจเทองค์เทพเขาบอกตรวจองค์เทพได้ด้วยเหรอเนี่ยดูให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมมีองค์อะไรเอาทันทีเลยแม่แท็กซี่เถื่อนมาก
ไม่อาจารย์โออาจารย์โอฟังคำหนึ่งผมพูดผมพูดกับแท็กซี่ขึ้นมาคำหนึ่งบอกว่าถ้าไม่บูชาครูผมก็ไม่มีหน้าที่ผมพูดอย่างนี้ทุกคนนะ
รำคาญ เออ อืม แล้วเขาก็เออเลยนะเออเออด้วยเหมือนกับว่าตัวเองก็ผิดไปแล้วแต่ว่าก็ทำเป็นเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
คือผมพูดขึ้นมาคำหนึ่งผมอะมาทำงานให้กับเทพ
อืม
นะผมไม่ได้ทำอาชีพอื่นอีกแล้วถ้าผมทำอาชีพอื่นผมก็คงไม่ได้มาทำตรงนี้ผมก็ต้องเลือกเอาหนึ่งอาชีพที่จะต้องทำแล้วถ้าหากว่าคนที่เข้ามาวุ่นวายกับผมมากๆอ่ะเข้ามาโดยที่ว่าไม่ได้สนใจครูบาอาจารย์ผมผมก็ไม่สนใจเขาถามว่าเพราะอะไรเพราะครูผมคุณยังไม่เห็นหัวแล้วภาษาอะไรผมจะเป็นเห็นหัวของคนที่มาดูจริงไหมเอาแต่พอดีดิอืม
ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นหัวครูบาอาจารย์ของเรา
เราจะไม่รู้
เราก็ไม่เห็นหัวคุณเช่นกัน
เออเพราะว่าอันนี้พูดตามหลักความจริงนะคือมันเหมือนกับว่าเรื่องมันเรื่องจริงอยู่แล้ว
ชื่ออะไรอะหมอใหม่ยิปซีอ๋อได้เห็นไม่ค่อยชัดสวัสดีอาจารย์ท็อปอาจารย์โอ้นะคะ
คือร่างทรงเนี่ยผมพูดเลยนะบางคนเนี่ยมีจิตใจเหมือนเต่าผุผุโผล่หัวผุผุโผล่ก็คือว่าหนึ่งเชื่ออยากจะรับพอผ่านการเวลาไปขอปฏิบัติก่อนแล้วถ้าฟ้าประทานพรก็อยากจะรับก็คือหัวผุผุโผล่รอจนอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วอ่ะบางคนเรารอจนอายุหกสิบเจ็ดสิบเจอเพิ่งเจอครูบาอาจารย์พอเจอแล้วปรากฏว่าร่างกายมันทำอะไรไม่ได้มากแล้วมันไม่เหมือนก่อนแล้วเพราะว่าคุณไม่ได้สร้างชื่อไม่ได้สร้างบารมีแต่ก็อยากจะจะมีชื่ออยู่ตรงนั้นแต่มันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณอายุไล่ๆกับพวกเราแล้วคุณมาสร้างบารมีเนี่ย
มีแรงหน่อย
มันยังมีแรงอยู่มันยังมีแรงที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่
อืม อันนี้หกสิบกว่าแล้วไง
ใช่หกสิบเจ็ดสิบ
คือเขาก็อยากจะอาจจะอยากจะช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าคือสภาพร่างกายเนี่ยเอาแค่ว่ารับขันให้แบบว่าถูกต้องก่อนดีกว่าเพราะว่านี่ก็ทำผิดกับเรื่องขันมานะคะบางบางคนนะที่แก่มานะอืม
อืมอืมอืมอายุมากๆครับบางคนเนี่ยก็รับปากมั่วไปเรื่อยบอกว่าเดี๋ยวจะรับขันเดี๋ยวจะรับขันเดี๋ยวจะรับขันแล้วก็หายไปเลยอะไรเงี้ยผมผมผมไม่ได้อะไรนะแต่ผมรู้สึกว่าร่างที่จะมาใช้งานจริงๆอ่ะแล้วเป็นจริงๆอ่ะมันมีน้อยนะผมบอกผมเคยพูดกับทุกคนว่า หนึ่งพันร่างอ่ะจะเจอร่างที่ได้เรื่องอ่ะไม่ถึงสิบ ไม่ถึงสิบ ที่ที่จะผมเจอนะคือที่ไม่ถึง
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
คือพันคนอ่ะได้ไม่ถึงสิบพูดตรงๆนะผมผ่านมาตั้งแต่หนุ่มยันอายุปูนเนี่ยน่าจะเป็นพันคนแล้วแต่ว่าที่เห็นเห็นมาที่แบบว่าจะยอมรับจริงๆจังๆมีน้อยน้อยมากๆใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่มาถึงใช่พอพูดถึงเรื่องขันครูแล้วหายพูดถึงเรื่องขันครูแล้วหายแล้วก็
อืมอืม บางคนก็คนในครอบครัวเขาก็ห้ามด้วยแต่บางคนคนในครอบครัวห้ามแหละว่าฉันจะมาให้ได้มีอะไรไหม
อืม มันก็มีนะเออมันก็มี
มันก็มีมันก็กำลังใจดีแล้วก็มีความตั้งใจจริงนะคะอันนี้
อืมอืม
มีสัจจะจริง
อืม
ทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีใช่
มีความเจริญก้าวหน้าอืม คือคนที่ทำจริงพูดจริงทำจริงนะไม่ไหวติงนะไม่ไม่ไม่โอนอ่อนเหมือนต้นไม้นะ
ใบไม้ลู่ลม
คือไม่ใบไม้ร่วงลู่ลมหรือไม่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 เป็นอย่างนั้นน่ะคือคุณมีความหนักแน่นน่ะ
อืม
วันหนึ่งอ่ะคุณจะได้ดีผมพูดเลยนะถ้าคนที่เชื่อจุดเนี้ยแต่ถ้าคนที่แบบว่าเหมือนกับว่าหัวเหมือนเต่าผุโผล่อ่ะ คือบอกวันนี้บอกว่าวันนี้บอกว่าไอ้นี่อะไรนะวันนี้บอกว่า จะรับพรุ่งนี้พลิกลิ้นหายผมก็เลยบอกแค่เพียงว่าเอวังด้วยประการราชนิ คุณจะไปหาอีกร้อยตำหนักพันตำหนักหรือแสนตำหนักสุดท้ายแล้วอ่ะก็ไม่มีตำหนักไหนเขาช่วยได้จริงๆเพราะมันไม่มีจริงๆนะมันไม่ได้อ่ะ
มันไม่มีคืออะไรจันคะ
มันไม่มีกำลังใจพอที่จะไปทำตรงนั้นอ่ะเข้าใจป่ะเหมือนเหมือนกับว่ากลัวฉันกลัวหนีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
บางคนอยากมากับแฟน
อืม เออ
แฟนไม่มาก็ไม่มา
ใช่มันคือบททดสอบถูกต้อง
อืม
มันจะทดสอบว่าเออเนี่ยมีแฟนแฟนกันไม่ให้มาไม่ให้มาอย่างนี้หรือว่าอีกอีกคนหนึ่งก็คือ
แต
มีมี่พ่อพ่อกันไม่ให้มา
แต่แต่ดูแล้วว่าถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีคนกันนะแล้วตัวเองก็จะทำให้ได้โดยที่ว่าทัดทานยังไงก็ไม่มีไม่ไม่ฟังใครทั้งสิ้นน่ะ
อืม
คนแบบเนี้ยจะเป็นคนที่มีคนยอมรับนับถือเพราะว่า เขาต้องให้คนยอมรับนับถือความคิดเห็นเขาไม่ใช่เขาจะไปเชื่อคำพูดใครคำสั่งใครใช่ไหม
คือ คือ
อืม
พ่อกับแม่เนี่ยให้ชีวิตเรา
ค่ะ
แต่ทางเดินน่ะเราต้องเลือกเองเพราะถ้าเราไม่เลือกเองอ่ะเราก็เหมือนกับไม่โตถ้าเด็กจะโต ก็คือตัวเองต้องเดินถามว่าเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของร่างนั้นเพื่อความก้าวหน้าของร่างนั้นและเพื่อการพัฒนาตัวเองของร่างนั้นวันหนึ่งคุณต้องเจอสิ่งที่เรียกว่าบททดสอบแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อาจจะทนทานกับบททดสอบมีแต่หัวเต่าโผล่เราทำอะไรไม่ได้เลยและสุดท้ายปัญหามันก็รุมเร้าที่เราแล้วสุดท้ายเราก็ไม่รู้และหาวิธีออกไม่เจอ มีเยอะแยะครับเรื่องราวเหล่านี้
เขาบอกว่าหนังสือดีเจอแล้วไม่อ่านก็พลาดโอกาส
อืม
มีเพื่อนดีไม่คบก็พลาดโอกาส
อืม
มีอาจารย์ดีครูดีแล้วไม่เรียนก็พลาดโอกาสอีกเช่นกันนะ
อ่ะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หก หนึ่ง เอ้ยหนึ่งหกนะ อย่าปล่อยให้ลมหายใจ ผ่านไปวันๆปล่อยให้เราแก่ตัวไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไร เพราะสุดท้ายแล้วอะร่างกายเราเนี่ยมันก็มีเขตและอายุที่จะต้องหมด หมดชีวิตลงใช่ไหมมีเขตความตายอยู่แล้วแต่แค่เพียง
อืม อายุไข
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะคุณยิ่งสร้างวันนี้พรุ่งนี้ก็จะได้เป็นพ่อครูแม่ครูนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้สร้างไว้จะมีใครที่ไหนใครที่ไหนจะมารู้จักเราจริงไหม
อืม
โดยมีท่านอาจารย์โอ้
แน่นอนค่ะ
ผู้เป็นประธานแห่งสุนทรพจน์ไปแล้วครับสวัสดีครับ
<chuckles>
เออ